สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ประเทศเหมือนเดิมค่ะประเทศอะไรคะ
เห็นสไตล์ค่ะ
Liechtenstein ค่ะ ตอนนี้เรามาดูหนังกลางแปลงอะค่ะ คือตอนนี้คนเยอะมากไม่มีที่นั่งเลยนะคะ มีอยู่สามคนนะคะ ตอนนี้นะคะ
ไม่ใช่ค่ะ เราจองพิเศษสำหรับเรา
อ๋อเราจองพิเศษ วี ไอ พี ใช่ไหมคะ
เราไม่ชอบ เราชอบตัวค่ะ เราไม่ชอบดูหนัง
โรงหนังกลางแปลงแต่ส่วนตัว โรงหนังกลางแปลงค่ะแต่ดูส่วนโตค่ะดูส่วนโตค่ะค่ะ
รอบนี้เราเหมาใช่ไหมคะ เออรอบนี้จะเป็นเรื่องเสพสนิทนะคะ กับคนอวดผีค่ะ ช่วงนี้จะมีแต่เรื่องผีผีมากับผีค่ะ มากับกะเหรี่ยงค่ะ
เออมีม้าข้างหน้าด้วยค่ะ
มีม้าตูดตูดตูด
เออเสร็จทื่อเหย
มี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 
เออเดี๋ยวไปกินที่รถ
มีมีม้า เอ๊ะทำไมทำไมก้นม้าเป็นอย่างนั้นนะคะ ก้นก้นม้าทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
ก้นมันแตก
เขาเพราะตรงนี้มันเป็นย่านของพิพิธภัณฑ์ค่ะ
อันนี้รถรถอะไรคะเนี่ย
อันนี้รถรถรถที่แบบเล่นเออซื้อลอตเตอรี่ได้ค่ะ
ชิงโชคดี
อ๋อ
ชิงโชคนะคะเออเฮ้ยพูดถูกนะคุณแม่หนูลืมไปแล้วคำว่าชิงโชคเนี่ย
นี่ก็คืออะไรคะ ที่
เดี๋ยวนะถ่ายรูปก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ